านต่างด้าวเข้ามาเป็นปัญหาหรือโอกาส อันนี้เป็นเรื่องที่จะอภิปรายค้อนได้อภิปรายสรุปตอนนี้นะครับ เชิญท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่าประทา ฮะ
ท่าน คนไทย
อ๋อ
ท่าน ท่านท่านสมชายช่วยดูดูข้อบังคับด้วยครับ การทักที่ประชุมดูข้อบังคับด้วย
ท่านประธานที่เคารพ มิงกะลาบา
ทักทักให้ถูกภาษาด้วย
มิงกะลาบานี่คือสวัสดีครับ เนกองบาตลา
อันอันนี้ภาษาอะไรครับ
สบายดีไหมภาษาพม่า
อ๋อไป
สบายดีไหม
สสบายดีไหม
อ่า เนี่ยแรงงานพี่น้องมาเนี่ยก็ดีใจก็เลยทักทายภาษาให้เรารู้ว่าเราก็พี่น้องกันแม่ฟังท่านนภัสเนี่ย นะฮะพี่น้องลาวมีเงินกีบนะ เวียดนามเงินดองพม่านี่เงินชาร์จนะ โชคดีที่เราอยู่แค่นี้ไม่ไปยุ่งถึงอินเดีย รูปี
โอ้เป็นเงินรูปีนะ
ใช่ครับ
แล้วหนึ่งรูปีนี่มันเท่ากับ
เนี่ย มีสิบสองรูเดือนครับท่านประธาน ขอบคุณท่านประธานนะ ท่านประธานที่เคารพครับ แรงงานต่างด้าวเข้ามาเป็นปัญหาหรือโอกาสเป็นทั้งสองอย่าง เป็นทั้งโอกาสและเป็นทั้งปัญหาโอกาสคืออะไรตอนนี้เราขาดแรงงานมาก แรงงานจำนวนมากเป็นปัญหาคืออะไรก็คือมีแรงงานเถื่อนที่มาแย่งงานคนไทยนี่มากมายเหลือเกินอยากให้ท่านประธานไปดูที่ พระโขนงนะพระโขนงแล้วอีกแหล่งหนึ่งที่น่าสนใจคือห้วยขวาง
นะโอ้ย
นะครับอ๋อห้วยขวาง
โอ้ยโอ้ยขวาง
แล้วก็ บางส่วนมีก็คือลาดพร้าว
ลาดลาดลาดพร้าว
นะครับอ๋อลาดพร้าวนะครับบางส่วน
นี่ ผมว่าไม่มีคนเมียนมาอยู่แถวนั้นแล้วล่ะครับ
ท่านประธานแล้วมันก็จะมีนอกจากแรงงานเถื่อนก็จะมีจีนเทา พวกนี้แล้วก็จะมีพวก พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาที่เป็นโอกาสคืออะไรที่ผมได้เรียนท่านประธานว่าเราขาด ชนชั้นผู้ใช้แรงงานมากเพราะอะไรท่านประธานครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชากรไทยเราเนี่ยมีแค่ หกสิบหกจุดเก้า ล้านคนเองนะครับสิบเดือนแรกของปี หกหก มีเด็กเกิดใหม่เนี่ย สี่แสนสามหมื่นสามพัน แล้วก็สามสิบคนในขณะที่สิบเดือนแรกของปี หกหก มีคนตายไป สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก คนคือคนตายมากกว่าคนเกิด สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบหก คนนั่นแสดงว่าประชากรคนไทยของเราในผู้ใช้แรงงานเนี่ยลดน้อยลงไปทุกวัน แล้วท่านประธานดูสิครับในห้องประชุมแห่งนี้ หัวงอกหัวดำทั้งหลายเนี่ย วันวันหนึ่งทำอะไร ทำอยู่สามอย่าง
ทำอะไรครับ
อย่างแรกรอเบี้ยยังชีพ
โอ้งานหนักเลยนะเนี่ย
อย่างที่สองรอเงินบุญ อย่างที่สามรอวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกครับท่านประธาน มันรออยู่แค่นี้ อย่างอื่นนะมันทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วสำหรับใครที่ลงทุนในเงินบุญและรอเงินบุญนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ญาติจะทำบุญอุทิศไปให้นะครับ เพราะฉะนั้นรอชาตินี้ไม่ได้ใช้นะฮะ เชื่อผมทีนี้ พวกที่เป็นแรงงานเถื่อนพวกมาก่อม็อบในบ้านเราอันนี้เรารับไม่ได้อยู่แล้วมาเรียกร้องสิทธิ์อะไรเงี้ย ไม่ได้ครับท่านประธานครับถือว่านะฮะทำผิดกฎหมายในบ้านเรามาทำแบบนี้ไม่ได้ทั้งหลายทั้งปวงนี่ถ้าเราเจอแรงงานเถื่อนคนมาแย่งงานคนไทยนี่โทรไปได้หนึ่งห้าศูนย์หกกดสองหรือหนึ่งหกเก้าสี่ท่านประธานที่เคารพครับแต่ผมขอสรุปว่าที่น่ากลัวกว่าแรงงานเถื่อนก็คือรัฐบาลนี้เพราะอะไรครับท่านประธานครับ เพราะรัฐบาลนี้กำลังมีนโยบาย ให้สัญชาติต่างด้าวนี่ สี่แสนแปดหมื่น คนเกือบ ห้าแสน คนนะครับถ้าเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ที่อยู่เมืองไทยมานานอันนี้ผมอนุโลมอยู่แล้ว คนที่ทำงานในเมืองไทยมานานนี่ ได้อยู่แล้วแต่ถ้าหนึ่งในนั้นซักแทรกมามันเป็นจีนเทามันเป็นฝรั่งที่เตะคนไทยพวกนี้มาเฟียพวกนี้ ไม่ได้เลยยอมไม่ได้ปกติขอสัญชาติใช้เวลา ยี่สิบ ปีนะแต่รัฐบาลนี้เขาใช้เวลาห้าวันเท่านั้นในการอนุมัติเขาหวังอะไรท่านประธานครับ นะฮะห้าวันอนุมัตินี่มันไวกว่า Fast and Furious อีกนะครับท่านประธาน เขาหวังอะไรเขาหวังผลคะแนนเลือกตั้งสมัยหน้าไงท่านประธานท่านประธานที่เคารพครับโค้ชเช ชัดชัยเชโค้ชเทควันโดของเมืองไทย เขากว่าจะได้สัญชาติไทยใช้เวลา ยี่สิบ ปีสร้างชื่อเสียงสร้างคุณประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองเรามากมายเหลือเกินและลุงป้อมเองซึ่งเป็นประธานโอลิมปิกเนี่ยก็ช่วยช่วยทุกอย่างช่วยทุกคนยกเว้นช่วยตัวเองนะครับช่วยไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านประธานที่เคารพจึงอยากจะเรียนท่านประธานว่ารัฐบาลนี้อย่าทำอะไรนะฮะ ที่หวังผลการเมืองอย่างเดียว ผมขออนุญาต เตือนสติรัฐบาลเป็นภาษา พี่น้องทางอีสานใต้นะฮะนโยบายที่ทำอยู่นั้นเนี่ยการให้สัญชาติแบบง่ายๆนี้นะครับเรียกว่ายับจะนับแย่มาก มันชนอม ไม่เข้าท่า ทำแต่ละอย่างจื้อมันบาน เชื่อถือไม่ได้ บริหารจัดการแต่ละอย่าง ละเอียดอ่อน
อะไรครับ
เละตุ้มเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงงานต่างด้าวเข้ามาเป็นทั้งปัญหาและเป็นทั้งโอกาสนะครับแต่ที่น่ากลัวก็คือเรื่องของแรงงานเถื่อนซึ่งรัฐบาลนี้ต้องบริหารจัดการให้ดีอย่าชะโอยอ่อน อย่าดีแต่ปากครับท่านประธานครับ
ท่านสมชายต่อว่ารัฐบาลเป็นภาษาต่างด้าวเลยนะ ท่านสมาชิกสภาทอล์คครับก็ได้ฟังการอภิปรายแล้วก็คิดว่าทั้งประโยชน์และปัญหาทั้งหลายเราก็คงจะต้องดำเนินการต่อไปแล้วก็ใช้เวลาในการแก้ปัญหาไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ
วันก่อนเนี่ยผมก็ไปเยี่ยมกัลยาณมิตรท่านสมภาคไปที่เชียงใหม่นี่ก็ใจดี นะจะพาไปกินข้าวร้านอาหารเออท่านสมภาคเป็นคนขับผมก็แฟนก็นั่งอยู่ข้างๆอ่าผมก็นั่งอยู่ข้างหลังไปเติมน้ำมันนะมาแล้วเด็กเติมน้ำมันในปั๊ม เจอเติมสักพักเสร็จก็โอ้ ยาหน้าอ่อนทั้งคู่เลย ยิ้มสองผัวเมียมองหน้ากันยิ้ม แล้วก็บอกว่า เราดูแลสุขภาพดีครับขอบคุณมาก ออกจากปั๊มไม่ถึงกิโลไปต่อไม่ได้ยางหน้าแบนตัดแต่ทั้งคู่เลย
<laughs>
สภาทอ